น้ำพริกกะปิมาฝากจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม อันนี้ก็คือพริกนะคะ น้ำตาลกระเทียมนะคะ ที่ปุยใส่ลงไป จะมาทำน้ำพริกกะปิค่ะ จะมีมะนาวนะคะ แล้วก็กะปิค่ะทุกคนนี่กะปินะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันเลยนะคะนี่ปุยจะโขลกพริกกับน้ำตาลกระเทียมรวมกันนะคะ กระเทียมปุยใส่กลีบเล็กๆนะคะ เพื่อให้ไม่มีกลิ่นมากนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโขลกพริกก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนพริกเราก็โขลกแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุยก็จะแป๊บนึงใส่กะปิลงไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะกะปิใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็โขลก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 นะคะ นี่ค่ะโขลกได้อยู่ประมาณนึงนะคะนี่ก็ให้พริกกับกะปิเข้ากันนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสชาติกันด้วยมะนาวนะคะทุกคน เดี๋ยวปุยก็จะบีบมะนาวใส่ลงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบมะนาวนะคะ นี่ค่ะทุกคนกะปิเราใส่มะนาวแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำพริกกะปิแบบนี้ค่ะ ใครจะเอาน้ำพริกกะปิไปกินทานคู่กับไข่ทอด ไข่ต้มก็ได้นะคะ หรือปลาทูปลาต่างๆก็ได้นะคะ นี่แต่วันนี้ปุยทำน้ำพริกกะปิค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เทใส่ถ้วยเลยนะคะทุกคนข้าวสวยร้อนๆนะคะ ใครมีปลาทอดก็เอามาทานกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะคะนี่หรือว่าอันนี้ก็ไม่มีมะเขือพวงก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เป็นน้ำพริกกะปิค่ะ เอาน้ำพริกกะปิมาฝากค่ะ ทุกคนนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน